สวัสดีครับ พบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับ ไปปลูกผักในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆครับผมคลิปนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็น location สวนของผมโล่งๆนะครับ เนื่องจากผมนะครับได้โละผักออกไปแล้วบางส่วนนะครับ ผักที่โดนแมลงกินครับ ตอนนี้ก็คือโดนแมลงถล่มโดนศัตรูพืชถล่มนะครับ เยอะมากๆนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนี้แหละครับ การป้องกันแล้วก็มาสังเกตอาการผักของเราว่าถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ โดนศัตรูพืชหรือว่าแมลงตัวไหนทำลายนะครับ ผมก่อนอื่นเลยครับต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าศัตรูพืชจะมีอยู่หลายชนิดหลายแบบหลายอย่างมากนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะพูดเรื่องของพวกแมลงศัตรูพืชนะครับ ที่เราสามารถที่จะป้องกันได้นะครับ แมลงศัตรูพืชก็จะมีอยู่ 2 ชนิดนะครับ มีชนิดปากดูดนะครับ แล้วก็ชนิดปากกัดนะครับ ชนิดปากดูดก็จะเป็นพวกที่มาอาศัยผักของเรานะครับ เพื่อจะกินน้ำเลี้ยงนะครับ อย่างเช่นพวกเพลี้ยพวก เพลี้ยไฟครับไร แดงอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นพวกปากดูดนะครับผมจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงจากผักของเรานะครับ แล้วก็จะทำให้ผักของเราแคระแกนนะครับ แล้วก็เหี่ยวตายในที่สุดนะครับแล้วก็ชนิดที่2นะครับจะเป็นพวกชนิดปากกัดนะครับ ชนิดพวกปากกัดก็จะมี แมลงต่างๆนะครับ แล้วก็พวกหนอนกระทู้นะครับ พวกนี้ก็จะกัดกินใบนะครับทำให้เป็นรูพรุนนะครับ ก็มีอยู่ 2 ชนิดประมาณนี้นะครับ ในส่วนของผมนะครับจะเจอแค่ 2 ชนิดนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคือหอยทากนะครับ ตอนนี้ผมยังหาวิธีจัดการกับหอยทากไม่ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ปลูกหัดปลูกใหม่นะครับ หรือว่าเริ่มปลูกในหน้าร้อนใหม่ ครั้งแรกเลยนะครับ ก็จะบางท่านก็อาจจะถอดใจไปเลยก็มีนะครับ เพราะว่าโดนพวกนี้เจาะกัดกินนะครับ ก็คือผักเราอุตส่าห์ประคบประหงมมาแบบ ลูกรักเลยนะครับ แต่มาเจอพวกนี้เข้าโดยไม่ทันรู้ตัวนะครับ ก็เฟลไปเหมือนกันครับ บางทีก็หมดกำลังใจในการปลูกไปเลยก็มีนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ ว่าอาการของพืชแบบนี้โดนศัตรูพืชตัวไหนนะครับ อันนี้ก็ผมเอาจากประสบการณ์ผมนะ ไม่ได้อิงจากวิชาการอะไรมากมายนะครับ ผมก็เอาแค่ความรู้ที่ผมมีแล้วก็ประสบการณ์ที่ปลูกมา1 ปีนะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็เน้นศึกษาเยอะๆนะครับ แล้วก็วิธีการป้องกันนะครับ ผมว่าเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมีสูตร น้ำยาป้องกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นน้ำยาหรือน้ำหมักนะครับ เพราะว่ามันต้องหมักไว้นะครับ ผมเรียกว่าสูตรน้ำยาป้องกันแล้วกันนะครับ ผม ไล่แมลงนะครับ ยังไงป้องกันไว้ดีกว่าแก้แน่นอนนะครับผม
ครับผมก็ไปดูสวนกันนะครับ ว่ามีศัตรูพืชตัวไหนนะครับ ระบาดหนักๆนะครับ ในสวนผมตอนนี้นะครับ ก็ เข้าหน้าร้อนนะครับ ก็ ธรรมดานะครับ ไหนจะอากาศร้อนแล้วยังมีแบบ แมลงศัตรูพืชที่เยอะมากๆนะครับ ผมช่วงนี้นะครับ ก็ไปดูกันนะครับ อันนี้คือ watercress นะครับ จะสังเกตเห็นว่านี่อันนี้คือตัวแรกเลยนะครับ ระบาดมากนะครับ นี่คืออะไรนะครับผม ถ้า ท่านไหนนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ ตามใบผักใบพืชของท่านนะครับ นี่คือเพลี้ยแป้งนะครับผมลักษณะจะมีเป็นสีขาวนะครับ เป็นเหมือนนุ่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวแดงๆเห็นไหม นั่นนะครับ ตัวแดงๆสีชมพูนะครับผมพวกเพลี้ยแป้งพวกนี้ครับเป็นพวกแมลงปากดูดนะครับ ก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ตามใบตามก้านนะครับ อาการก็คือพืชของเราจะใบเหี่ยวนะครับผม นะครับ ใบหงิกใบงอแคะแกรนนะครับ เหี่ยวแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ เนี่ยเห็นไหม เหี่ยวลงไปเลยนะครับ สูบใบสูบเหี่ยวตายไปเลยนะครับ สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ในสวนของผมนะครับ ก็โดนแบบเพลี้ยไฟลงนะครับ แล้วก็โดนความร้อนอีกนะครับ ใบก็เลยไหม้ไปอย่างเงี้ยครับ หลายต้นมากนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ อาการอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ผมก็เด็ดทิ้งไปเลยนะครับ พวกยอดอ่อนปลายไหม้อย่างเงี้ยนะครับ เพลี้ยไฟทั้งเพลี้ยไฟทั้งความร้อนนะครับ อันนี้ก็คือผมไม่ได้พางสแลนนะครับ เคลพวกนี้ก็ทดลองปลูกในถุงดำดูนะครับ ก็โตดีนะครับ พวกส่วนมากพวกเคลพวกอะไรเนี่ยผมจะโดนพวกเพลี้ยอ่อนซะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมหาเพลี้ยอ่อนให้ดูครับเพลี้ยอ่อนเต็มเลยครับ เราต้องพลิกดูใต้ใบนะครับ สังเกตจากใบนะครับ เขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ถ้าโดนเพลี้ยอ่อนเล่นนะครับ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันงอผิดรูปผิดปกติอย่างเงี้ยครับ ต้องเปิดดูเนี่ยกินข้างบนใบเลย ดูสิ ดูมันสิ ครับก็เป็นแมลงปากดูดชนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมพลิกมาใต้ใบก็เจอเลยนะครับ พบโดยบังเอิญ อันนี้ <laughs> บ้าเอ้ยถึงว่าใบเป็นอย่างนี้ หนอนกระทู้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นหนอนที่แบบกัดกินใบนะครับผม ผมถึงว่าล่ะสวนผมทำไมมันมีใบด่างๆใบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยหนอนกระทู้อาการจะเป็นแบบนี้ครับ ใบแหว่ง ใบด่าง แล้วก็จะมีใบแบบที่ กินแล้วเหลือเนื้อเยื่อขาวๆไว้อะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหนอนกระทู้ตัวนี้นะครับ นี่แหละจะกินแบบเหลือ ด่างขาวๆไว้นะครับ เนื้อเยื่อขาวๆบางๆไว้นะครับ แล้วก็จะขาดแห้งเหี่ยวขาดไปในที่สุดนะครับ นี่เป็นกระเพรานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพลี้ยอะไรนะครับ แต่ผมเห็นมันรุมกินแบบ ต้นกระเพราผมใบหงิกหมดเลยนะครับ เนี่ย น่าจะเพลี้ยอ่อนตัวเต็มวัยหรือเปล่านะครับผม เลยกลายเป็นสีดำนะครับ เจอแบบนี้แล้วอย่ารอช้าครับ บี้มันเลยครับ นี่ก็เป็นพริกนะครับที่โดนอย่างจังนะครับ เนี่ย ใบหงิกเสียรูปไปเลยครับ อันนี้เป็นพริกหวานนะครับ เพลี้ยอ่อนโดนเพลี้ยอ่อนนะครับ เนี่ยเขาอาศัยอยู่ตามช่องเล็กๆ กินแล้วใบจะ ม้วนเข้าข้างล่างอย่างเงี้ยครับ สังเกตดูจากมดก็ได้ครับ พวกเพลี้ยอ่อนเนี่ยเขาจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ตัวเล็กๆอยู่แถวก้านใบนะครับ ก็เป็นแตงนะครับที่โดนแบบ หนอนชอนใบนะครับเนี่ยเห็นตัวด้วยนะครับ ตัวดำๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยสังเกตว่าเขาจะอยู่ในใบนะครับ นะ เล็บก็ดำนะครับหนอนก็ดำ นี่นะครับ มือคนทำเกษตร เนี่ยครับ เนี่ยตัวดำๆเห็นไหมเดี๋ยวสักหน่อยเขาก็จะฟักออกมาจากใบนะครับ ก็กลายเป็นผีเสื้อ อันนี้ก็คือถ้ากินไปแล้วก็กินไปเลยนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็ปล่อยให้เขากินไปนะครับ เราก็คือป้องกันนะครับ ไม่ให้เขามาลงกินอีกนะครับผมโอ้เยอะเลยใบนี้ 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ โหดเขาก็จะกินประมาณนี้ครับทำให้ใบไม่สวยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ แงะออกมาเลยนะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้ผมบี้เลยนะครับ ผมจะไม่ปล่อยให้เขาเป็นผีเสื้อกลางคืนแล้วแบบ ออกมาแบบไข่แล้วก็มาระบาดอีกนะครับ มันมีคำว่าสงสารนะครับผม <laughs> ครับหนอนชอนใบนะครับ อาการกระใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทางยาวนะครับ สีขาวๆนะครับ ผมถ้าท่านไหนเผื่อมือใหม่ <laughs> ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ถามผมมาเยอะนะครับ อาการนี้เป็นยังไงยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นเพลี้ยแป้งเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ต้นอาร์ติโชกผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอยู่กับมดนะครับ มดก็ จะมาดูดกินน้ำหวานนะครับ ที่ออกมาจากปัสสาวะจาก อะไรของตัวเพลี้ยนะครับ เขาก็อาศัยกันนะครับ
ครับผมหลังจากดูอาการของพืชของเราไปแล้วนะครับ ทีนี้คราวนี้ก็มาถึงนะครับ สูตรน้ำยากำจัดหรือว่าไม่ใช่กำจัดนะครับ สูตรน้ำยาป้องกันนะครับ ไม่ให้แมลงศัตรูพืชนะครับ เข้ามารบกวนในสวนของเรานะครับ ผมก็จะอธิบายไปทีละตัวนะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับไอ้พวกน้ำปลา <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับ เกี่ยวเฉพาะพวกนี้นะครับผมโอเค มาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็คือ ใช้วัสดุนะครับ หรืออุปกรณ์นะครับที่เหมาะกับคนเมืองมากๆนะครับ ก็คือหาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับผม นี่ก็น่าจะเหมาะเนาะ ครับผม อย่างแรกเลยก็คือพริกป่นนะครับ เนี่ยครับพริกป่นนะครับ ถ้าใครไม่มีพริกป่นก็สามารถเอาพริกแห้งมาบดเองก็ได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกับหัวนะครับขมิ้นชันนะครับ อินเดียผงหรือว่าเป็นขมิ้นชัน เป็นขมิ้นธรรมดาก็ได้นะครับ เป็นผงขมิ้นหรือว่าใครไม่สะดวกเป็นผงขมิ้นก็ใช้เป็นขมิ้นหัวก็ได้นะครับ แต่ก็จะต้อง ออกแรงตำนิดนึงนะครับ ก็ต้องตำให้ละเอียดนะครับ ค่อยมาแช่น้ำนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นข่า นะครับ ที่ผมใช้ก็คือเป็นข่าอบแห้งนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อันนี้ผมซื้อที่แมคโครเนาะก็เป็นข่าอบแห้งนะครับป่นนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในการตั้มข่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกยาเส้นยาฉุนนะครับผมอันนี้ก็ซื้อมาห่อละ15 บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ กาแฟดำนะครับ เป็นอันนี้ผมใช้เป็นเนสเคฟี่ <laughs> ไม่บอกยี่ห้อนะครับ ก็อ่านกันเองนะครับเนสเคฟี่นะครับเรดคูปนะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับเป็นกาแฟดำนะครับ ผมใช้สำหรับไล่แมลงนะครับ วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมตามถ้าบ้านเราก็จะใช้เป็นแบบ หัวขมิ้นก็ได้ครับ ถ้าไม่อยากซื้ออันนี้ก็ใช้เป็นหัวข่านะครับ กาแฟก็ซื้อนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องซื้อพริกป่นก็มีอยู่แล้วในครัวนะครับก็สามารถใช้ได้ครับ โอ้ยจำ <laughs> โอเคครับ เรามา เริ่มทำน้ำยากันเลยดีกว่าครับ ครับผมสำหรับอุปกรณ์ต่อไปนะครับ ก็เป็นพวกถังนะครับ นี่ อันนี้ผมซื้อมาใบละ 35 บาทนะครับ ร้านทุกอย่าง 20 บาทเนาะ เป็นถังอะไรก็ได้นะครับ ถ้าใครมีถังแบบขวดน้ำเปล่าๆก็ใช้ได้นะครับ เอาใหญ่สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ทำแบบนานนะครับ อันนี้ เนี่ยอย่างนี้ผมก็เอามาใช้ได้นะครับ แต่ต้องล้างก่อนเนาะโอเคนะครับ ก็เทส่วนผสมของเราลงไปในแต่ละถังนะครับหนึ่งถัง อันนี้จะเป็น ผงข่าทำได้ง่าย ๆนะครับ อาจจะยุ่งยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าการเตรียมอุปกรณ์การทำเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากมากกว่าการใช้สารเคมีหรือว่าใช้ไอ้ที่มันสำเร็จรูปนะครับ แต่วิธีนี้นะครับ เราก็จะได้หนึ่งแล้วครับ ความภูมิใจนะครับ <laughs> ในการ ทำให้สวนเราดีขึ้นนะครับ ผมว่าภูมิใจอะถ้าทำได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันต้องมีความภูมิใจอยู่แล้วครับสองนะครับ เราก็ใช้วัตถุดิบธรรมชาตินะครับ ก็ไม่มีสารเคมีนะครับและเราก็มั่นใจด้วยว่าเราใช้อะไรใส่อะไรลงไปในผักของเราบ้างนะครับ อันนี้ผมใช้ลงไปทั้งซองเลยนะ นี่ครับผงขมิ้นนะครับ ยาเส้นนะครับ เราสามารถหมักแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานๆนะครับ แล้วแต่ การเก็บไว้นานๆอ่ะมันจะเกิดกลิ่นเหม็นเน่านะครับ ของพวกสมุนไพรพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับ อันนี้เป็นยาเส้นนะครับ ผม ต่อไปเป็นพริกป่นนะครับ ผมใช้ไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ พริกป่นซื้อเอง เอ้ยไม่ใช่พริกป่นทำเอง เนสเคฟี่เลดคูปนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะแช่น้ำเหมือนกันเดี๋ยวผมล้างกระป๋องแบบครับนี่กาแฟผมก็จะใส่น้ำมาเลยนะครับ ครับ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรแบบครอบคลุมนะครับ ไล่แมลงแต่ละชนิดนะครับผมในบางชนิดอาจจะไม่ชอบกลิ่นกาแฟบางชนิดอาจจะไม่ชอบกลิ่นฉุนของขมิ้นนะครับ บางชนิดอาจจะไม่ชอบกลิ่นของข่าเนี่ยครับบางชนิดก็แพ้พริก พวก สมุนไพรออกรสแสบร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ชอบนะครับผม ก็ รวมๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรครอบจักรวาลนะครับ ลองทำดูนะครับ ผมทำแล้วได้ผลนะครับผมถ้าส่วนท่านอื่นมีการระบาดแบบรุนแรงอาจจะใช้ในปริมาณที่เยอะกว่านี้นะครับได้ประมาณนี้นะครับ ก็หมักไว้นะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ สมุนไพรต่างๆนะครับ พวกยาเส้นพริกข่าแล้วก็ขมิ้นนะครับ ก็จะใส่น้ำเหมือนกันนะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับผม กะกะเอานะครับ ผมไม่มีอัตราส่วนเนาะ โอเคเดี๋ยวใส่น้ำ กับเทน้ำลงไปเลยครับ ให้มันรู้กันไปเลย ใครจะเก่งกว่ากัน ศึกครั้งนี้มันต้องตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ ถ้าแมลงพวกนี้รอด ผมก็ตาย ถ้าผมตายแมลงพวกนี้ก็ต้องตาย โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ เติมน้ำลงไปแล้วครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วครับ เพื่อให้ตัวสมุนไพรหรือว่า ตัวยาของเรานะครับ ได้ ละลาย หรือว่าคาย ความเผ็ดออกมาก่อนนะครับ ครับผมนี่ก็คือนะครับ ที่เราหมักไว้นะครับ ผ่านมา1คืนนะครับ มาดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับนี่ เปิดฝาออกมาดูเลยนะครับ โอ้กลิ่นนี่สุดยอดมากนะครับ แต่ละตัว นี่ครับ อันนี้ก็คือกาแฟนะครับกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นกาแฟนะครับ แรงมาก ครับผม อันนี้ก็หลังจากหมักไว้1คืนนะครับสำหรับการใช้นะครับ ผมก็จะเอาทุกตัวนะครับ มาผสมกันนะครับ ก็ ไม่ได้มีอัตราส่วนอะไรนะครับกะกะเอานะครับ ผมไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่าจะ อะไรยังไงนะครับ เนี่ยครับ ก็กรองนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ เศษไป อุดตันหัวฉีดหัวพ่นของเรานะครับ ผมก็กะเอาประมาณนี้ครับ อันนี้คือผมจะไม่ผสมน้ำเลยนะครับ อันนี้เป็นขมิ้นนะครับ อุ้ย ที่จริงหมักใส่ถังเดียวกันเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องแยกถังแต่มันจะมี สูตรไล่แมลงบางสูตรนะครับ ที่ต้องใช้แค่บางตัวเท่านั้นนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวแมลงเขาจะดื้อยานะครับ แต่ผมก็เลยทำเก็บไว้ เผื่อสูตรไหนไม่ใช้พริกอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องผสมเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นพริกนะครับ แล้วก็เป็นยาสูบครับ บางสูตรก็ไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ใช้แค่กาแฟอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถไล่ได้นะครับ ผมก็เลย เหตุผลที่ผมแยกเป็นถังอย่างนี้นะครับ เผื่อเวลาเอาไปใช้นะครับ วัตถุประสงค์มันต่างกันนะครับ แล้วก็เป็นกาแฟครับผม ผสมลงไปเลยนะครับกะกะเอา กากก็ทิ้งแบบใกล้ๆสวนผักได้นะครับ ก็สามารถไล่แมลงได้เหมือนกันนะครับ พวกหนอนพวกหอยทากอะไรเงี้ยครับ นี่ได้ประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้ผสมน้ำเลยนะครับ ก็คือเข้มข้นเลยครับ ครับ ต่อไปไปฉีดกันครับผม ปิดฝานิดนึง ครับผม พ่นเพื่อ ไม่ให้แมลงนะครับ มาก่อกวนนะครับ เป็นการป้องกันนะครับผมไม่ใช่การกำจัดเนาะส่วนนี้ ก็พ่นในทั่วๆสวนนะครับ
เมื่อแมลงได้กลิ่นฉุนของพวกสมุนไพรนะครับ เขาก็จะไม่มารบกวนนะครับ การพ่นนะครับควรจะอยู่แบบ ต้นลมนะครับ อย่าไปอยู่ใต้ลมนะครับ เพราะว่า แสบตานะครับผมทั้งพริกทั้งอะไรนะครับ นี่ครับเพิ่งฉีดอาร์ติโชกไปนะครับ ดูครับ ร้ายกาจนะครับตายยันมดครับผม เดี๋ยวกล้องไปนิ่งครับ เนี่ย ทั้งเพลี้ยทั้งมดไม่เหลือนะครับ ตายเรียบเนี่ยมีไต่ๆอยู่ก็ ปล่อยไปครับ เดี๋ยวเขาก็หนีไปเองนะครับ ตายเรียบร้อยนะครับผม ไม่ใช่แค่ป้องกันนะครับ คิวได้ด้วย <laughs> โอเคครับผม ถือว่าเป็นสูตรที่ใช้ได้นะครับผมสามารถใช้ป้องกันได้ดีนะครับ แล้วก็ผักเราก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ใบไม่เฉาไม่ไหม้นะครับผม
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับลักษณะของพืชที่โดนแมลงกัดเจาะกินหรือว่ามาทำลายนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของผมก็จะเจอแค่โรคประมาณนี้นะครับ โรคอย่างอื่นก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ศัตรูพืชพวกนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับ แล้วแต่ฤดูกาลนั้นจะมีอะไร แล้วก็ชนิดไหนจะร้ายแรงนะครับ คอยปลูกแล้วก็ศึกษาแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปนะครับ ผมหวังว่านะครับ คลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ ทุกท่านนะครับ ผมรวมทั้งผมด้วยนะครับ ที่จะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าก็ถ้าผมป้องกันตั้งแต่แรกสวนผมคงจะไม่โดนเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ อย่าเพิ่งท้อกันนะครับ ขนาดผมปลูกมาประมาณปีหนึ่งแล้วก็ยังโดนอยู่ดีนะครับ <laughs> มันก็มาตามฤดูกาลของมันแหละครับ ผมก็ผักของเราเป็นผักอินทรีย์เนาะทำไงได้ก็ต้องยอมรับนะครับ ผม ถ้าเราจะปลูกให้สวยนะครับ ก็ต้อง มีมาตรการการป้องกันที่ดีนะครับผม ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรนะครับ น้ำยาไล่แมลงนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตาม วัตถุดิบของท่านในแต่ละท้องถิ่นนะครับ มีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องครบเป๊ะๆสัดส่วนเป๊ะๆนะครับ ก็ลองพัฒนาแล้วก็ adapt ใช้กันนะครับผมแต่ผมว่ามันได้ผลประมาณ 70% อยู่นะครับผมก็กันแมลงในแมลง บางชนิดได้นะครับ แต่บางชนิดมันก็เอาไม่อยู่จริงๆนะครับ ก็คือถ้าไม่ใช่สารเคมีเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ